เฮ้ย ตรงนี้เต็มเลยฮัลโหล
โอ้โหเข้าหัว เจ็บครับจังหวะนี้เจ็บครับ
โอ้ ได้เลย
เรียบร้อยบ่ แตกหนึ่งแต่ว่านี่ซ้ำเลย โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเข่าหัว โอ้โหเข่าหัวสองเม็ด โอ้โหแลนเต็มเลยจังหวะนี้ยั่งบ่โอ้โหเข่าหัวแปดสิบสี่ยั่งบ่ยั่งบ่ จอยวอเลยโอ้สวนมาเจ็บขนาด โอเคเนาะกราบสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่เนาะเห็นบ่นี่เนาะ มาเฟียแดน Free Fire เนาะโอ้โหกางเกงอันนี้ข้อยบอกเลยว่า สุดจัดประหลัดบอกเนาะโอ้โหเป็นกางเกงที่แบบว่าหลายคนต้องการ หลายคนแบบเรียกร้องให้เขามาเนาะเป็นเป็นเป็นสุดนี่เนาะคือ ที่จริงสุดเต็มมันเกินสุดยังหรอก สุดอีหยังเนาะ สุดยากุซ่าเนาะแก๊งยากุซ่าเนาะชื่อสุดของมันน่ะเนาะนี่ คนหลายคนอยากได้กางเกงมานี่เนาะเนี่ยโอ้ยังเฟี้ยวกางเกงเนาะใส่กับสุดอื่นก็งามเนาะโอเคแล้วเรามาซุ่มกันเบิ่งเนาะว่ามันสิเบิดจักเพจเนาะ แล้วทุกเพื่อนๆคนใดอยากซุ่มเนาะก็เบิ่งข่อยเนาะว่ามันสิเบิดจักเพจเนาะเพื่อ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 นๆสิเอาไปซุ่มแน่เนาะ โอเคแม็กไปเลยเนาะ ประมาณแบบว่าสองร้อยห้าสิบเพจเนาะสิบกล่องจัดมายังบ่เรียบร้อยโอ้โหได้แตโทเค็นอู้กางเกงเนาะ กางเกงมาเนาะ โอเค สิบกล่องแรกเนาะได้กางเกงตัวหนึ่งเนาะ มันกางเกงตัวข่อยอยากได้เลยมาอีกสิบกล่องเปิดอีกสิบกล่อง สิบกล่องที่สองโอ้ยบ่ได้อิหยังเนาะจังไว้เนาะ โอเค ตอนนี้เพชรก็เหลืออยู่หกร้อยเนาะมาอีกสิบกล่องที่สาม เรียบร้อยบ่ เรียบร้อยบ่โอ้โหคือเกลือแท้โทเค็นก็ได้ เทื่อละอ่านอยู่โทเค็นเนี่ย มาอีกสิบกล่องที่สี่ เรียบร้อย คอกางเกงโอ้ บ่ได้หยังพอดีเบิดเลยเพชรข่อยเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเพชร โอเคเดี๋ยว สิซื้อได้จักกล่องเลยโอ้ยสิซื้อเครื่องยังหาแถวมาตอนสองกล่อง โอ้ได้หัว โอ้คือดวงดีแต่บัดนี้ซุ่มสองกล่องคือได้ ถ้าต้องซุ่มทีละกล่องบ่จักจัดมาอีกสองกล่องเบิ่งเธอได้อีก เรียบร้อยโอ้ยโอ้ได้หาได้โทเค็นมาหาก็ดีได้ล่ะ มันเอาไปแลกได้เนาะโทเค็นเนาะ กล่องสุดท้าย ท้ายสุด เรียบร้อยโอ้ได้หนึ่งเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราแบบว่า มาเบิ่งเนาะว่ามันแบบว่ามันเป็นจั่งใดมันสิแลกได้แล้วบ่ โอ้ได้เจ็ดสิบเก้าทุกคนแลกบ่ได้เนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปหาแบบ เติมเงินมาเพิ่มก่อนจักหน่อยหนึ่งเนาะ แบบว่าไปหาลักเงินเมียมาเติมก่อนนะทุกคนเนาะโอเคโอเค ไปไป เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะหนึ่งพันเพชรจัดไปอย่ารอซ่าสิบกล่องแรกโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหโทเค็นมาหลายขนาด คือสิพอเนาะทุกคนเนาะโอ้โทเค็นมาหลายเนาะมันดีเลยโทเค็นเนาะ โอเคเรียบ แลกเรียบได้แลกได้ไปเรียบร้อยเนาะจะไว้เนาะโอ้เซตยากุซ่าทุกคนเปิดเลยเปิดใส่งานเลยสวมใส่ ใส่ทันที เรียบร้อย มาเบิ่งกันว่าสิงามอยู่บ่ อู้ทุกคน สุดจัดข่อยบอกเลยว่าอู้ ข่อยบอกเลยว่ากางเกงนี่งามที่สุดในเกมเลยข่อยบอกเลย กางเกงตัวนี้เนาะ สุดยอดเลยกางเกงตัวนี้ อือ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาลุยแรงกันเนาะ โอเคเนาะที่เรามาลุยแรงในโหมดแบบว่าโหมด C เนาะ โหมด ทีม C นะวะ โอเคที่เราแบบว่า ลงไปฟาร์มกันก่อนเนาะต้นกอกต้นเกมเนาะแล้วค่อยแบบ ไปหายิงกันเนาะ อู้ยังงามทุกคน ข่อยบอกเลยว่าสุดนี่ไผบ่มีนี่ข่อยบอกเลยว่า ฟ้าวเนาะให้ฟ้าวเนาะ ให้ฟ้าวข่อยบอกเลย งามจัดๆเลย ของมันต้องมี อู้เอาเอาเอากระเป๋าข่อยพัดกระเป๋าข่อยพัด เรียบร้อยมาฮอดพื้นเนาะจังไว้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาฟาร์มของกันก่อนเนาะตอนนี้ก็ได้มาเป็น เอ็ม ซี กับ เอ เอ็น เนาะอู้ได้สกาจังว่านี่ โอเคเนาะเดี๋ยวเราอัพเกาะกันก่อนเนาะ ฟาร์มแบบไวๆเลยเนาะจังไวเนาะ เดี๋ยวเราไปเสียเวลานำซุมแหละนะ ขอลูกซองอู้นี่ลูกซองจัดไป ถึงบ่แม่นลูกซองกว้างก็สร้างลูกซองยาวก็โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวเรากินเห็ดก่อน กินเห็ดแล้วก็ไปหาบูกันเลยตอนทุกคนเนาะ เรียบร้อยโอเคเฮา อู้ กระเป๋าได้กระเป๋าหนึ่งเนาะบ่ได้กระเป๋าสามเนาะจังสิให้เบิ่งเนาะมันพัดเนาะ ลอยฉันจะพาเธอลอยไป <laughs> คนละเรื่องละ โอเคแล้วเฮาแบบว่าเขามาใน อันนี้กันเนาะ ในบ้านสองสันเนาะเขื่อนบ้านโรงพยาบาลเนาะเดี๋ยวฟาร์มของก่อนเล็กน้อยเนาะ โอ้เนาะ ของคือบ่มีวะมีคนมาฟาร์มหรอบ่วะ จังหวะนี้เนาะ เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนเนาะสบายๆในต้นเกมเนาะตอนนี้เขาก็ได้กระเป๋าสามมาเนาะ จังหวะนี้เนาะกระเป๋าสามหรือกระเป๋าสองวะเป็นแบบนี้กระเป๋าสองเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราแบบดิ่งแบบ ขี่แบบ เครื่องบินส่วนโตนะข้ามมาก่อน มาหาเบิ่งคนก่อนอยู่ฝั่งนี้ก่อน ดิ่งแบบกระทันหันเนาะแบบว่า คือแบบว่าฟ้าวๆแล้วเนาะจังหวะนี้เนาะ เบิ่งกระเป๋าสองคือตัวเหล่แท้เนาะโอ้บ่งามแท้บ่งามว่าเว้ยกระเป๋าสองนี่วะ โอ้หมู่เฮายิงคนหมู่เฮายิงคนแล้ว จังหวะนี้ ต้องไปแจมจังหวะนี้ อยู่ไสวะ โอ้ เอ็ก เอ็ม แปด ของมัก เอ็ก เอ็ม แปด เนาะจังหวะนี้เนาะ ส่วนนี้ เอ็ก เอ็ม แปด มาแห่เนาะ เอ็ก เอ็ม แปด เนาะ อยู่ไสวะหมู่เฮายิงอยู่ไสวะ
รถอะไรข้างหน้าข้างหน้ารถ
อ๋อนี่ทุกคนนะ
เห็นว่าเห็นว่า
ไอ้วอลสีเขียวเห็นบ่ ไอ้วอลสีเขียวเนาะโอเคเนาะเฮาแบบ สีขวามาเนาะ โอ้เจ็บถือแต่กระทะโอ้กระทะอีหยังนี่สมกันดีกันตีเลยกระทะตัวนี้ โอ้ โอ้วงบีบวงบีบเจ็บเจ็บเจ็บโอ้หมูเฮาล้มแล้ว จังหวะนี้เข้าไปซอยหมูก่อนโอ้ล้มไปสองคน ย่างบ่ล่ะจ้ะแบบนี้ย่างบ่ อย่าฟ้าวซ้ำหมูข่อยอย่าฟ้าวซ้ำ อยู่ไสล่ะ โอ้มันล้มแล้วเดี๋ยวซุบหมูขึ้นก่อน
ชุบได้ไหมชุบชุบชุบคนนอกได้ไหม
โอเคโอเคซุบได้ซุบได้ ซ้ำไปเลยซะ เบิดตีแล้วบ่ หมูข่อยยังโหดเนาะเอ้ย ไล่ขายับเลยหมูข่อยบางทีล่ะเอ้าข้างหน้าข้างหน้ามันแล่นหนี้แล่นหนี้บ่แล่นหนี้บ่โอ้บ่ตายเนาะ
ขึ้นมาคนเนี้ยเหรอ ท้อง
แล่นนำนี่จังหวะนี้เจ้า
ไปไหนละ
บ่ปล่อยล็อกข่อย หูจักข่อยน้อยเกินไปแล้วข่อยว่าสิปล่อยเพิ่นง่ายๆ จังหวะนี้ โอ้ มันไปไสแล้วเนาะ อยู่ในบ้านมาจักเดี๋ยวเขาไปเช็คในบ้านก่อนเนาะ เงียบกิ๊บ มันน่าสิแล่นขึ้นไปเทิงๆพู้นแหละ ตามเบิ่ง จะเอมีคนอยู่บ่ บ่มีเนาะตอนนี้วงก็สิบีบเรียบร้อยแล้วนี่เนาะเหลืออีกนิดเดียวเนาะ วงแคบขนาดนั้นนี่ วงแบบนี้มีไผไผมีว่าอู้เจ็บเจ็บเจ็บฟังกันมีคนเจ็บเจ็บเพิ่นเจ็บติล่ะโอ้ เสียดายหลุดระยะไปก่อน เขาไปชาร์จเลยบ่วะ เมื่อถามวงวงก่อนว่าวงมันอยู่ฝั่งใด โอเคเนาะตอนนี้วงก็บีบไปฝั่งพุ่นเนาะเราต้องแล่นเข้าไปแล้ว มันสิมีคนยิงดักเราบ่จากนี่คันดักนี่ยิงลงมานี่หัวแตกเลยเดะนี่
ไม่ใครใครแล้วไปไปไป ลองลองแล้ว
อุ้ย สิยังอยู่บ่นี่
เอาไปไว้
มีคนอยู่บ่มอนมอนนั้นไปไสล่ะที่เรายิงนี่นะยังอยู่อยู่บ่
เอามา เอาเลย
ไปไสล่ะ
เดี๋ยวไปดู
เสียมิด จังหวะนี้ โอ้ คนขากันดูขนาดเว้ย สุดยังงามทุกคนเว้ยอู้ยแต่ว่าข้อยบ่ได้ใส่รองเท้ามันมาเนาะข้อยใส่เป็น
เดี๋ยวดูบนเขาว่า
แต่งกับชุดอื่นนะผ้าปิดจมูกมันบ่มีเนาะปกติเนาะ ผ้าปิดจมูกข้อยก็ใส่เพิ่มเนาะ คนอยู่ไสเบิดหวะบ่ทันได้ฆ่าไผเลยเดะนี่ มาขี้ร้ายแท้หวะสิจบเกมแล้ววะ คือมีคนมีหยังวะ โอ้คือขี้ร้ายแท้ แม่นอิหยังเด้อนี่ โอ้หมูเฮายิงหมูเฮายิง ยิงไผวะ อ้าวเรียบร้อยยิงหัวไผเด้ ฆ่าได้เสย <laughs> ยังโหดอะครับ โอเคเนาะเดี๋ยววงบีบมาเนาะเดี๋ยวเราเข้าวงไปก่อนเนาะ วงก็ทุเรศแต่ว่าวงวะอ้าวอ้าวหมูเฮาถึงยิงหมูเฮาถึงยิง มันขึ้นแบบกล้าถึงยิงนะโอ้ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนเพื่อน
เฮ้ยตรงนี้เต็มเลยเหรอ
โอ้เข้าหัวจังหวะนี้ยังบ่เพิ่น เข้าหัวโผล่มาติล่ะ
โอ้
อีกนิดนึงโผล่ขึ้นมา
ได้เลย
เรียบร้อยเนาะล้มหนึ่งซ้ำเลยจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหซื้อยังโหดนะครับ โอ้โหจอยวอไอ้วอบ่ไอ้วอไอ้วอยังเท่โอ้เรียบร้อยไปวันเลยเพิ่น โอ้มีคน ลากหัวโอ้เขาหกหกสองเทื่อโอ้บ่ตาย ไหลมั้งโอ้โหเข้าแปดสิบสี่โอ้ตายโอ้ตั้งให้พ่อท่านโอ้ ไปใจเพิ่นเกือบตายเพิ่นเนาะโอเคเนาะกันไผอยากให้ข้อยสอนสเต็ปลากหัวเนาะแบบว่าแบบบ่สโคปนะลากหัวแบบว่าอื้อลากยังคมเนาะก็คอมเมนต์บอกเนาะเดี๋ยวข้อยสิมาแนะนำวิธีการลากขึ้นหัวเนาะแบบบ่สโคปเนาะข้อยบอกเลยว่าติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้มาเข้าเรื่องหาต่อเนาะคนอยู่ข้างล่างไปใส่เนาะคือบ่มีพวกคนเนาะโอ้อ้าวหมูเฮาล้มยังน่ะล้มวงมันโอ้ข้างล่างมีคนข้างล่างมีคนเจ็บเจ็บเขาบอกเลยว่าเจ็บจังหวะนี้เขาบอกเลยว่าเจ็บโอ้ตั้งไอ้วอท่านตั้งไอ้วอไปก่อนเดี๋ยวยิงกันมาหัวแตกเอาจอยวอเด้อจังหวะนี้แม่งถือขาแล้วว่ะโอ้ไผได้ขาเพิ่นน่ะเรียบร้อยขายดีโอ้เฮายิงเจ็บจนว่าเนาะเดี๋ยวเฮาออกมาฟังพุ่นดีกว่าลงมาฟังนี่คือสิตายโอ้เกือบตายมัวแต่เก็บของอยู่วงสิกินตายยังบ่ฮู้อยู่โอ้หมูถึงยิงหมูถึงยิงโอ้เจ็บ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 ตั้งให้วอไปก่อนตั้งให้วอซะโอ้สวนขึ้นโอ้บ่ถือซ้ำมันอยู่ไสล่ะตัวนั้นหั่นโอ้วัดขึ้นวัดโอ้เจ็บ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 สายยิงโอ้เรียบร้อยเลือดเหลือหนึ่งทุกคนโอ้เหลือเหลือสองเหลือสามบองหนึ่งอ่ะตาเกือบแตกอ้าวหมูฮะลงเรียบร้อยหมูฮะเนาะคนนี้ได้ที่ได้บัตรเกณฑ์ไปสามใบเนาะอาทิตย์
อยู่อยู่อยู่เขาเด่นข้างหน้า โคตรเจ็บเลยเลย
นี้ที่คอยแจกเนาะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ ซี ยู เนี่ยคนที่เขาได้บัตรกันเอ้ามีคนเฮ้ยมีคนเว้ยมีคนแลนมาหลัง
เนี่ยว่าอีกไหม
เอาหย่อใส่หยังหย่อใส่หยังจบเก็บแล้วหย่อใส่เฮ็ดหยัง
เอามา
เรียบร้อยเนาะเจอที่มาหย่อใส่ข่อยเจ้ายาเด้อเจ้าช่วงนี้ย่อจะได้ล่ะเดี๋ยวเจมันสิแบนเอาไปย่อใส่กันจะได้เนาะโอเคเนาะถ้าไผมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อทั้งเบิดก็เบิดไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรเนาะคันไผสิสุ่มก็คิดเบิ่งดีๆเด้อมันว่ามันคุ้มหรือบ่คุ้มเนาะโอเคเนาะกราบคำว่าสบายดีเนาะ